ไหนอะ ฮะ ช่วยรับเด็กอะพี่ช่วยรับเด็กอะ
เย้แกะได้แล้ว ขณะนี้กำลังช่วยน้องหมานะครับ ถูกมัดติดกับเสาไว้
นี่เป็นภารกิจด่วนนะครับ เอ่อย้ายหมู ย้ายหมู ซึ่งไม่หมู หมูตัวใหญ่ไหมหมูตัวใหญ่ไหม
โคตรหมู
โอ้ ทีมบางแก้วของเรานะครับ
โคตรหมู
เดี๋ยวจะย้ายน้องหมู เอ่อนี่ครับ อยู่ในน้ำ
อุ้มเลยอุ้มเลย ปิดปิดตาไว้เออปิดตาไว้ ต้องหิ้วต้องหิ้วคอ โอเค ปลอดภัยแล้วลูก ไป อยู่บนนี้อยู่บนไก่นี่อยู่บนไก่ อยู่กับไก่นี่โอเค ขอบคุณกู้ภัยบางแก้วครับช่วยน้องหมาไว้ได้นะครับ นี่ปลอดภัยแล้วลูกปลอดภัยแล้ว
ส่วนเรื่องคนไปสแกนอีกรอบนึง คนเรียบร้อยข้าวของน่ะเผื่อเขาเป็นห่วง ก็ก็ต้องเอาเนี่ยคนที่มาดูเยอะๆเนี่ยถ้าเขา ช่วยได้ก็ช่วยกัน
ไปดูกันครับ
ก็ เอามาลงของ พอพอพอเคลียร์ตรงนี้ ชาวบ้านมั่นใจแล้วที่ไปรัฐเนาะ เพราะว่าเขาจะเป็นพื้นที่ ทั้งคู่
ก็ก็ยินดีช่วยกัน
ยินดีครับยินดีครับยินดีทำงานร่วม นี่ที่โลกแล้วเดี๋ยวตรงนั้นเดี๋ยวบางแก้วไปตรงจุดนู้น แต่ว่าการควรจะอย่าง คุยกันแล้ว แล้วก็ไปไปลงไปแล้วก็ไปแบ่งแยก